ถ่ายไปเยอะยัง
ฟิลเตอร์ก่อน หมดแล้ว โอ้ยเลือกฟิลเตอร์ไม่ได้
โอ้ฟิลเตอร์เฮ้ยพี่เมย์เข้ามาแล้ว เดี๋ยวนะพอพี่หน้าเข้ามาเนี่ยคนเข้ามา300กว่าคน
พี่นาก็ไม่ได้ ไลฟ์บ่อย ในรอบปีเลยมั้งเนี่ย
นี่แสดงว่าการ เขาเรียกอะไร นิวหนวดก็มา
อะไรพี่นิว
นิวหนวดก็มา พี่แจ็คก็มาพี่เมย์ก็มา เออดีอ่ะ เออดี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  พีเจ
กำลังแบบว่าเมื่อกี้กำลังแบบเลยมีคนตาม
น้องอ้นก็มา เออเออดีดีดี อ้นยังไงเนี่ย จะพาพี่ไปหาพระอาจารย์เนี่ยยังไงเนี่ย
เอ้ยหนูย้อ นดูคอมเมนต์ไม่ได้อะ
เหงากันใช่ไหมพวกเธอ ไม่นะชิลพี่เมย์ ชิลเลย น่ารัก ไปพุ่งมาอย่างไว ดีธรรมดา เมื่อกี้ยัง50กว่าคน สวัสดีครับสวัสดีน้องอ้นครับ นี่ของน้องฮาน่าหมุนติ้วเลย ทำไมรู้สึกไร้เพี้ยหน้ากระตุก การนะจ๊ะบุรีมันสัญญาณไม่ค่อยดีเท่าไหร่ น้องฮาน่าค้างอยากกินอาหารเกาหลีบ้างโอ้โหพี่นิว ผมชวนคุณก็ไม่มาหรอก ผมชวนคุณคุณก็ไม่มาหรอกจริง คุณแบบเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปแล้วนิวหนวดใครบ้างไม่รู้จัก อ๊อฟชนะพลยังต้องหลบเลย เห็นไหม อ๊อฟยังต้องหลบเลยยังโหคุณนิวหนวด ผมเดินไม่ถูกแล้ว ผมเดินไม่ถูกแล้วตอนเนี้ยอย่างนิวหนวดเนี่ยสุดยอดแล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะ มัน ของพี่หน้าค้างแหละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วไหนอ่ะพี่หน้า เอาขึ้นยัง
เน็ตติ้วมาก เน็ต 5บาท
เมื่อกี้มันเป็นอะไร เมื่อกี้เป็นอะไร
ไม่รู้เมื่อกี้มันหลุด เน็ต5 บาท 10 บาท
งงมากเชิญนิวหนวดเข้าไลฟ์ด้วย อย่าเชิญเยอะเดี๋ยวเน็ตมันล่ม
<laughs>
คนยิ่งเยอะมันยิ่งล่ม ไม่ได้ เดี๋ยวมีปัญหาเรื่องเน็ต
มีเข้มเพิ่งมาเอง น้องเข้มเพิ่งมาใช่
ไหนน้องเข้มมาแล้วเหรอ
เพิ่งมาถึง
อ๋อ สวัสดีน้องเติ้ลปิติพลด้วยครับ
น้องหน้าถึงตั้งแต่เช้าแล้ว
ได้ถ่ายไปยัง
ถ่ายไปแล้วสองซีน แต่หนูไม่เห็นคอมเมนต์น่ะ
ไม่เห็นเหรอทำไมมันช้าเหรอ
มัน คอมเมนต์มันไม่รันอ่ะ
หนูสไลด์ขึ้นสไลด์คอมเมนต์ขึ้นสไลด์
มันไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอ
ใช่หนูสไลด์ไม่ได้เลย แบบคอมเมนต์ค้างอยู่ที่เดิมเลย
อ๋อเหรอ
อืม
นี่พี่ก็บอกว่าชอบมากเน็ต5 บาท10 บาทเนี่ยเขาชอบที่หนูพูด
เดี๋ยว5 บาท 10 บาท
ใช่
อยู่กาญจนบุรีก็เลยไม่ค่อยมีเอ้าโหดมาแล้วนี่
มากันเยอะ วันนี้
ใช่ ไม่เห็นคอมเมนต์น่ะ
อยู่กันเยอะเลย ทำไงอ่ะ ลงแล้วก็ไลฟ์ใหม่เองอ่ะ
ยังไม่ได้อ่าน เหรอต้องออกแล้วเข้าใหม่เหรอ
พี่เมย์บอกหน้าไม่ค้างก็พอแล้วตอนเนี้ย
หรือว่า เอาเหรอ
เออ
เพราะว่าเติมเน็ต โอ๊ยไม่เห็นคอมเมนต์ไม่สนุกเลยอ่ะ
Love พี่ออฟ and พี่ฮาน่า from Cambodia อยู่อำเภอไหนคะกาญจนบุรีอยู่อำเภออะไรพี่นา
ไม่รู้ค่ะท่าม่วงมั้ง
ท่าม่วง
ท่าง่วงอะตอนเนี้ยง่วง
Miss you นะมิสซิง อิน อิงจัน อิงจัน
อีจัน ภาษาจังเลย อุ๊ย
มีแฟนละครหนูด้วยอิงจัน
มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยมาด้วยมีเพื่อน เลื้อยไปเลื้อยมาอยู่แถวเนี้ย
มีเครื่องไหม น้องพิงค์บอกว่ามีเครื่องไหมไว้ดูคอมเมนต์
อ๋อเหรอเออใช่ ไม่รู้ว่าชาร์จแบตมาหรือเปล่า
ชาร์จแบตอะไร ไม่มีเหอะ
เอ้ยไม่ได้เอามา
ไม่ต้องหา ไม่ต้องหาหรอก
ไม่ได้เอามา เมื่อวานลืม ไม่ได้เอามา
ไม่ต้องหาไม่ต้องหาท่าม่วงบ้านน้องจะไปเหรอน้องจะไป จริงๆมันต้องไลฟ์ใหม่นะมันต้องลงไลฟ์แล้วไลฟ์ใหม่ไหมมันจะได้ดี
หมายถึงหนูว่าต้องออกแล้วเข้าใหม่ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
น่าจะใช่นะหนูต้องออกแล้วเข้าใหม่เดี๋ยวลองเข้าอีกรอบหนึ่งถ้าไม่ได้ก็ไม่อ่านให้พี่ลีอ่านแทน
เออ แต่พี่อ่านให้ฟัง
ฝากแทน
ให้น้องหน้าไลฟ์แล้วค่อยเชิญออฟอ๋อ
เดี๋ยวหนู
หน้าไลฟ์แล้วเชิญพี่อย่างนี้ไหม
ไม่เป็นไรว่าพี่ไลฟ์ก่อนแล้วไง เดี๋ยวหนูออกแล้วลองเข้าใหม่ดู
เนี่ยพี่เขาบอกว่าให้หน้าไลฟ์แล้วเชิญพี่เข้าไป ตอนใดพี่อ๊อฟจะมาเที่ยวใต้มั้งครับไปบ่อยแต่ไม่ได้เจอหรอกครับผมมาไปบ่อยใต้อะ แต่ไม่ได้เจอหรอก
ทำไมอ่ะ
ว่าจะเป็นช่วงเวลาส่วนตัวที่ไป ลองออกแล้วเข้าใหม่ครับเขาบอกเนี่ย
เดี๋ยวลองออกแล้วเข้าใหม่ดูก่อน จะมา
ลองดู มันไม่เห็นคอมเมนต์ไง ฮาน่าไม่เห็นคอมเมนต์ Love from Japan ก็มี นี่แสดงว่าเป็นคนไทยว่าอยู่ญี่ปุ่น พี่อ๊อฟอยู่จังหวัดอะไรครับอยู่กรุงเทพครับ เอ็นดูน้องด้วยความพยายามจริงๆอ่ะเขาอยู่เฉยๆนะเมื่อกี้ผมโทรไปตามบอกว่าเฮ้ยพี่หน้ารับนี่หน่อย เชิญ ใน IG เขากำลังนอนเลย สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้วแป๊บนึงรับก่อน ขอนแก่นก็ไปนะแต่ไปงานขอนแก่นไม่ค่อยได้ไปเที่ยวเลย อ่ะเห็นคอมเมนต์ไหม
เห็นแล้ว เห็นอันเดียว
เห็นบอก เดี๋ยวมันก้านเดียวตอนเนี้ย
อ้าได้อยู่ได้อยู่เห็นแล้ว อ่ะ
เห็นยัง
เห็นแล้วค่ะ
มันเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะเน็ต5 บาท10 บาท
อืม อืม ได้ยินเสียงพัดลมป่ะ
ฟอร์มฟิลิปปินส์ ไม่ถ่ายละครเหรอ
พี่นุ้ยพรุ่งนี้มาเลยนะพี่นุ้ยไม่ต้องส่งสติ๊กเกอร์หัวเราะเลย
ไข่
พรุ่งนี้มาให้พี่นุ้ยมาถ่ายรูป มาวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้
น้องเปรี้ยวบอกว่าทำงานอยู่พี่เจี๊ยบตามมาดูอ๋อ
พี่นัทน้องหน้าตาจะหลับแล้วใช่ค่ะแล้วเมื่อกี้กำลังแบบนั่งเคิมเคิมอยู่พี่ออฟโทรมาบอกว่าเข้า
อืม
ไอจีหน่อยเข้าไอจีหน่อย
ใช่ใช่โทรตามเลย
พี่การร้อนไหม ร้อนไม่ร้อนพัดลมจ่ออยู่ตรงนี้แล้วหนึ่ง
โทรตามเลย
อืม วันเสาร์ก็ได้พี่นุ้ย
ฮัลโหลอิงจันเนี่ย แฟนคลับละครอิงจันเยอะ
ฮัลโหล ใช่ น่ารักทั้งสองคนเลย
มีคำคนเดียว อืม
แล้วพี่ทำอะไรอยู่นั่งไลฟ์ตั้งนานแล้วเหรอ
ตั้งไลฟ์รอผ้าอยู่ซักผ้าอยู่เนี่ย ก็จะปิดกล้องยังฮันน่า
ที่อยู่ ยังเลยค่ะอีกประมาณ เดือนกว่า
อืม อิจฉาคนได้ถ่ายละครอ่ะ
ๆอย่าอิจฉา เดี๋ยวก็ได้ถ่าย ดูให้ดูบรรยากาศก่อน
ดูวุ่นวายอ่ะ
นี่ไง แค่นี้เอง
ละครพี่ฮาน่าพี่อ๊อฟชื่ออะไรนะจะย้อนไปดู
ชื่อทางเสือผ่าน
ทางเสือผ่าน
ละครอะไรนะ
อยากดูมากรอดูเลยครับ
เราดูละครพี่ออฟเขาบอก
พรุ่งนี้ไง
เข้มหัสวี
อยากเห็นหน้าเข้มค่ะ
เข้ม
เข้มแต่งหน้าอยู่มั้ง
หัสวี ใช่ใช่นั่งแต่งหน้าอยู่นั่งแต่งหน้าอยู่ตรงนู้น
เข้มแต่งหน้าอยู่ รับละครใหม่หรือยังครับยังเลยครับตอนนี้เดี๋ยวรอผู้ใหญ่เขาพิจารณาอยู่ วันนี้พี่แก้มถ่ายละครไหมครับ
วันนี้ไม่มีแก้มค่ะวันนี้ฮาน่าเป็นผู้หญิงคนเดียวสวยๆคนเดียวที่กอง วันนี้มีแต่หนุ่มๆ
ดีมาก ดีมาก
เข้มกำลังแต่งหน้าอยู่ค่ะ หัสวีอยู่นู่นค่ะ
อืม
หัสวี
เว้ยเข้มค่ะอ๋อ ทำไมคุยกับเราแล้วต้องถามหาคนอื่นผมงงมากเลย
เอาว่าเขาอยากเห็นไงก็หนูอยู่กอง
คือเดี๋ยวเนี้ย ไม่เข้าใจเข้าใจ คือแบบโอเคอยู่ตรงนี้ใช่เข้าใจแต่ไปถามหาใครก็ไม่รู้อ่ะ อันนี้มันเป็นยุคโซเชียลจริง
เผื่อพี่อยู่ใกล้ไง
ๆคืองงไงงงในงงแล้วเดี๋ยวพอพูดอะไรไปเดี๋ยวไม่ถูกใจอีกด่าอีก คือนี่คืองงในงงของงง คือเป็นอย่างนี้ไง
ยังมีกี่คิวเหรอ FC เข้ม
อุ๊ย FC เข้มเข้ามาด้วยแล้ว FC ออฟฮาน่าไปไหนหมด
<laughs> น้องฮาน่ามีถ่ายทั้งวันไหมคะวันนี้มีถึงกลางคืนเลยค่ะ ถ่ายที่ไหนคนสวยถ่ายที่ กาญจนบุรี
ถามไม่ได้เหรอครับถามได้ครับ ถามได้ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมแค่งงในงงเฉยๆเพราะว่า ผมไม่ค่อยไลฟ์แล้วก็จริงๆผมก็ไม่ค่อยพูดถึงคนอื่นเท่าไหร่เพราะว่าผมกลัวพูดไปแล้วไม่ดีผมก็เกรงใจน้องเขาอะไรเงี้ย
เขาบอก sorry พี่ออฟ
ผมกลัวแบบเกรงใจน้องเขาอะไรเงี้ยผมกลัวพูดไม่ดีเฉยๆแหละกลัวพูดแล้วแบบ ก็เลยแบบไม่ค่อยพูดถึงคนอื่นเท่าไหร่
ไม่กล้าพูดถึงคนอื่นเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่อง sensitive บางคนก็อาจจะถูกใจบางคนอาจจะไม่ถูกใจ
ใช่อันนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่แบบบางคนเซนซิทีฟไงผมก็เลยแบบ
ใช่
เกรงใจเขาผมไม่ได้ว่าอะไรพูดได้แต่ผมแบบ เกรงใจเขาเกรงใจเขา
เพราะมันเคย มีดราม่าเนาะแบบ
มันเคยมีเคสมันเคยมีดราม่าครับอันนี้ผมพูดตรงๆมันเคยมีดราม่าว่า
ใช่
ทำไมพี่อ๊อฟต้องไปยุ่งกับเขาด้วยอะไรเงี้ยอ้าว ก็มีคนถามไง
ก็
ถูกไหมก็มีคนถามเราก็ตอบ
ก็เลย ก็เลยแบบแปลก
ใช่ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยกล้าตอบเรื่องคนอื่นเท่าไหร่
ยังไงพี่เขาบอกว่าจะบอกว่าเป็นทุกไลฟ์บางทีเขาก็แบบอยากถามผ่านเราไงแต่พอบางคนเขาก็แบบเป็นมันก็จะแบบมันหลายคนนะเนาะมันก็หลายความคิด
ใช่ใช่ อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ผมไม่ได้ว่าครับถามได้แต่เราเคยโดนไงเราก็เลยอยากรู้ว่าทำไม พอเราพูดไป
FC ปัตตานี
เกรงใจเขา
FC ปัตตานี
FC ปัตตานีอ้อนี่
วันนี้กิน วันนี้ทำยำมะม่วงกินด้วย
ที่กองเหรอ
เนาะใช่ ยำมะม่วงปลาร้าปลาร้า
ก็ ตอนเย็นก็ ตอนเย็นก็ให้เข้มตำส้มตำให้กิน พ่อครัวพ่อครัว
เนี่ยรอเข้มมาตำส้มตำเลย
พ่อครัวพ่อครัว
ตอนกลางวันคือแบบตอนแรกจะทำไป เขาบอกว่าให้แม่ทำเองบอกไม่เอาเดี๋ยวรอให้เข้มมาทำ
เออ
ให้น้องทำให้กิน
ต้องให้เขาต้องให้เขาเพราะ เค็มตำอร่อย เค็มตำอร่อยตำอร่อย ต้องยอมต้องยอม
ใช่
น้องฮาน่านอนดึกเหรอคะถึงง่วง
นอนดึกแล้วคะถึงง่วง
นอนดึก
ไม่ค่ะแบบมันตื่นเช้าเพราะว่าแบบเราตื่น มากาญจนบุรีคือเราต้องตื่นตั้งแต่ตี 4ออกไม่เกินแบบ
นัด
ไม่เกินตี 5อะไรเงี้ยตื่นตีสามแบบตีสามตี
นัดกองเช้าไง
4อย่างเงี้ยเนาะใช่แล้วก็การเดินทางอีก3 ชั่วโมงในการมาจากกาญจนบุรีมาถ่ายที่นี่มันก็เลยแบบ จะอื่นๆหน่อยเพราะมันเช้ามาก
นัดกองเช้าธรรมดาง่วงผมก็เป็น นัดกองเช้าก็ง่วงเหมือนกัน
คือเมื่อกี้ก็กำลังจะหลับแล้วพี่ออฟเรียกมา
ง่วงหมด
ถึงขั้นโทรตามคิดดูแล้วกัน
สบาย
<laughs>
ดีดี
เขาบอกว่า
นี่มาเลเซีย FC
ของว่าพี่ออฟน่ารัก แต่เป็น FC ของหัสวีเขา หัสวีอยู่นู่นหัสวีอยู่นู่น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หัสวีอยู่นู่น
ไอ้เดี๋ยวให้เขาแต่งหน้าก่อนให้เขาแต่งหน้าก่อน
อ๋อเหรอเหรอ
ให้เขาแต่งหน้าก่อน
รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวเขาไปฮัลโหล เลยไม่ได้หลับ ง่วงไหมครับพี่อาน่าง่วงไหมครับ
ง่วง ก็ง่วงง่วงอื่นๆอยู่นิดหน่อย เมื่อเช้าตอนถ่ายอะถ่าย ซีนแรก อากรก็ค่อยๆบอกค่อยๆเดินเข้าไปนะแล้วก็ อ่าแท็กแท็กแท็กไปทางขวาแต่หนูเลี้ยวซ้ายเลยจ้ะ อากรบอกเธอนี่มันงงซ้ายขวาจริงๆเลย เลี้ยวผิดเลี้ยวถูกแบบก็ไม่รู้อะคือแบบกล้องรับหลังกล้องอยู่ด้านหลังไงแล้วแบบก็เราก็คิดว่าอ๋อแค่ขยับ
มัน
เราก็ขยับไปหน่อยหนึ่งขยับขวาปุ๊บแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายเลย
มันเป็นเรื่องปกติปะ
อากรบอกเอออากรบอกเออดีบอกให้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลย
มันเป็นเรื่องปกติของน้องไง
อืม ก็จะแบบซ้ายขวาซ้าย
ดีมาก สงสารอาก้อนเนาะ
<laughs> เช้าอยู่
อ๋อ เมื่อไหร่ PHM จะลงคลิปคะ
โอ้ย อีกสักพักใหญ่ๆเลยเพราะว่า ไม่ว่างเลยไม่ว่างตรงกันเลยมุกก็ ไม่ว่างตรงกันเพราะมันคนละคิว มุกถ่ายละคร
อ่า
พลอยก็ถ่ายฮาน่าก็ถ่ายก็เลยแบบ
แล้ว
คิวมันไม่ตรงกันเลย
อืม FC ฮาน่าสัมปทานหัวใจเลิฟ
โอ้โหสัมปทานหัวใจเลย
นี่ นานแล้วเนาะ
ละครใกล้ปิดกล้องยังคะยังเลยค่ะอีกตั้งครึ่งนึงเนี่ย อืมอีกตั้งครึ่งหนึ่ง
อีกนาน
ใช่แล้ว อันที่เขาเข้า เอ๊ะเหมือนเห็นพี่ออเลยเมื่อกี้ อ๋อ
อืม
คอมเมนต์ คอมเมนต์มันเลื่อนไม่ได้อะมันเลื่อนดูไม่ได้
สัญญาณ
คือแบบ คอมเมนต์ของหนูอ่ะมันเลื่อน มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างเงี้ยไม่ได้ แต่ของพี่อะเลื่อนได้ใช่ไหม
ใช่
อืม
ก็ไม่เป็นไรมันก็เด้งอยู่ใช่ไหม
ของหนูคือ ใช่คือมันขึ้นแล้วมันขึ้นไปเลยอ่ะมันขึ้นขึ้นขึ้นแล้วแบบ
อืม
แล้วเราไม่สามารถดูย้อนได้อ่ะ
อืมอืม นั่นแหละพี่อ๊อฟเหมือนเหงาว่าน่าแต่ละคร คิดถึงทั้งคู่สวัสดีครับพี่จอนเข้ามาพี่จอน
พี่จอนไม่มากองเลย
ทำไมอ่ะทำไมพี่จอนไม่มากองอ่ะ พี่จอนต้องมาทำข่าวสิ
โอ้ยเมื่อย
อย่าขยับเยอะเน็ต5 บาท10 บาทอ่ะ
เอ้ยไงมืออยู่เฉยๆอะแต่แบบตัวแบบคอยยืดก่อน มาเนี่ย
อืม นี่แหละ เน็ต5 บาท10 บาท
อืมเน็ต
วันนี้น้องฮาน่าถ่ายละครไหมคะ
เน็ตไม่ดี ถ่ายอยู่ค่ะตอนนี้เป็นลุงระวีอยู่ เจ็บหัวคิด
อ๋อพี่จอนบอกว่าจะไปได้ไงเขาไม่แจ้ง
ไม่ไงหนูบอกอยู่มาเลย
คือฮาน่าบอกแล้วก็ให้พี่จอนไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยพี่ฮู้มาแล้วพี่ฮู้มาแล้วเรียกพี่ฮู้เร็วเรียกพี่ฮู้
ว่าเอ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  อยากไปการมาเลยพี่ออ โอ้ยเจ็บ
อยากไปการ
มาเลย ไม่ร้อนไม่ร้อนอย่างที่คิด
อืม
แต่ก็ไม่ได้เย็นอย่างที่คิดเช่นเดียวกัน
พี่อ๊อฟถ่ายละครอะไรบ้างครับ
ตอนนี้คือ
ตอนนี้ยังไม่ถ่ายครับตอนนี้ยังรอละครเรื่องใหม่อยู่ครับ
อ๋อ เหงื่อออก
พี่จอนบอกส่งใจไปแล้วไง
โอ้โห
หายเหนื่อยยังพี่จอนหายเหนื่อย
วันนี้วีคนี้มีถ่าย4 วันเต็มนะ เอ้ย เดี๋ยวหัวก่อนเจ็บ
4วันเลยใช่ไหม
ใช่4 วันเต็มพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลย คนแบบเต็มทุกวันพรุ่งนี้ก็นักแสดง เกือบครบ นักแสดงเกือบครบเลย พรุ่งนี้มีน้องแก้มมาด้วยไม่เหงาแล้วมีผู้หญิง คือมากองเนี้ยมีแต่ผู้ชาย ผู้หญิงไม่อยู่3 คน ที่ถ่ายมา
อืม พี่ฮู้บอกว่าแอบมายังเห็นอีกเหรอ
ว่าเอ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 
แอบมายังเห็นเลย
น้อง
แม่ขอให้ปลอดภัยนะลูก
พี่บาวีมาแล้ว นี่หนูรอเข้ากับพี่บาวี
พี่บ่าววีมายัง
มาแล้วนี่เพิ่งมาถึงเลย
4 วันไม่ได้หยุดฮาน่าสู้ๆ ธรรมดา ถ่ายละครมันต้องแบบ แข็งแรง
เรากำลังเร่งถ่ายทำเพื่อคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะได้ดูละครของเราไว
บ้างเสน่หาเลยครับพี่อ๊อฟ ถ่ายเรื่องอะไรเขาถามเนี่ย
ๆชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับ
ชอบยาคมนักเลง
ชาลักครับ
นิวหนวด นิวหนวดไปไหนแล้วเนี่ย
แวบมาแล้วก็แวบไป
เออ
นี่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 เคียบนั่งอยู่นี่เห็นไหม
เข้มทำอะไรอ่ะเล่นกีตาร์เหรอ
ไม่ดูแวบแวบ
ทำอะไร
ไม่นะน้องนั่งนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่
อ๋อ รอชม
รอชม รอชมอะไรรอชมเข้ม
ร้อน ฝนตกแป๊บเดียวเองอ่ะฝนตกหนักแล้วก็หยุดเลยเนี่ย
เฮ้ยผมหลุดแล้ว
สวัสดีครับ
แต่ ที่นี่ก็เหมือนจะตกเหมือนกันนะ ที่นี่เหมือนฝนจะตกเหมือนกัน
ตกไหม
ดูครึ้มครึ้มอ่ะ
อืม
อุ๊ยหลุดแล้ว
พีซ ขอเข้มมีคน
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาไปให้ดู
เข้มแต่งหน้าหรือยัง
แต่งแล้ว
อ๋อโอเค
เดี๋ยวนะแต่คือตอนนี้ผมหลุดแล้ว
เดี๋ยวพี่ขอไปแต่งหน้าก่อนนะ
แต่งทำไมอ่ะเข้าฉากเหรอ
เข้าฉากแล้วมัน
เลิก
ดูละครพี่ออฟแบ็กกี้ขอบคุณครับผม แอบดูครูมาไลค์ค่ะ นี่พี่เข้ม
หลุดแล้วโทษทีแต่ตีโหน
มีใครบ้าง
เดี๋ยวค่อยว่าใหม่เนาะ อืมเมื่อกี้มันนอนแล้วมันทิ่มหัวอะค่ะ
เพิ่งมีน้ำปลาร้าดีครับ
นี่นี่นี่ให้ดูเข้มอ่ะ หลายคนเรา มีคนถามหาในไลฟ์เยอะมากเลย
ถามหาพี่เข้มอยู่
เออไม่รับ
พี่บ่าวสวัสดีครับ
เออ
ไลฟ์ทุกวันเห็นไลฟ์ทุกวันเลย
ว่างอะค่ะ
ว่างว่าง พี่บ่าววีกับน้องเข้ม
อย่างว่าพี่บ่าวดู ที่อะไรติ๊กต็อกเยอะ
เดี๋ยวพี่บ่าวชวนไปเตะบอลอีก พี่บ่าววี
ได้เจอเข้มแล้วนะทุกคน
เข้าไปเตะ เข้าพร้อมเข้าพร้อมเข้มป่ะ
หนูเข้ากับเข้มตอนดึกเลย
อ๋อซีนไนท์เลยใช่ไหม
ใช่ แต่ถ่ายกับพี่บ่าวก่อน
อ๋อ เขาอยากถ่ายรูปกับเข้ม
รอก่อนนะ
ขอบคุณ นี่
ขอบคุณนะคะ เฮัลโหลแล้วนะทุกคน
เรียกพี่ฮูดิเรียกพี่ฮูดิ เรียกพี่ฮูสิ
ว่าเอเอไง เรียกพี่พูดต้องเรียกเพลงนี้
เออ
พี่บ่าวเล่นเป็นอะไรพี่บ่าวเล่น เป็นตำรวจ
พี่บ่าวเป็นตำรวจเหรอ
ใช่ พี่บ่าวเล่นเป็นตำรวจ แกะผมก่อนเจ็บหัว
พี่แฮกทำผมป่ะ
เป็นตำรวจ พี่แฮกยังไม่มาค่ะ พี่ร่า มา
พี่หน้าเขาบอกพี่หน้า
อ๋อ
เดี๋ยวมั่ว
<laughs> ชอบพยัคฆ์ใครเป็นตัวร้ายบ้างโอ้ตัวร้ายเยอะมาก มีตั้งหลายคน มีพี่พล พี่วิทย์ โอ้อย่าหลายคนเลยอ่ะ
เยอะเยอะ
หลายคนใช่
ละครพี่อ๊อฟ
เพิ่งจะบ่ายสองเองอ่ะ อยากให้มืดเร็วๆอ่ะ
ลงไลฟ์ก่อนได้ไหมหิวข้าว
อยากถ่ายเร็วๆได้หนูไปนอนก่อน ระหว่างรอพี่บ่าวเขาแต่งหน้าทำผม
ทุกคน ผมขออนุญาตไปกินข้าวก่อนหิวข้าวไม่กินข้าวใช่ไหม
ไปด้วยไปด้วยบ๊ายบาย
กินข้าวก่อนขอบคุณทุกคนครับ
ไม่ต้องโทรตามหนูแล้วนะหนูจะนอน
ไม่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  หิวข้าวจริง
<laughs> หนูจะนอนแล้ว
เมื่อไหร่จะมีละครคู่กันรอก่อนนะครับ อาจจะมีข่าวดีก็ได้ ใครจะไปรู้
ละครพี่อะไร
ใช่
ไปแล้วนะคะทุกคนขอไปนอนก่อน ง่วง
ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะหิวข้าวมาก มื้อแรก บ๊ายบายทุกคนครับ
บ๊ายบายเลยเหรอ บ๊ายบาย
หิวข้าวหิวข้าวไปแล้ว
เดี๋ยวไปก่อนละบ๊ายบาย